ผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนที่ตาม channel ผมอยู่นะครับ ก็คือจะสนใจพวกฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ในระดับหนึ่งหรือว่าดูรีวิวการ์ดจอนะครับ คุณต้องเคยได้ยินหรือว่าเคยใช้ Software อย่าง MSI Afterburner มาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Software ตัวนี้ครับ อย่างแรกนะฮะ ถึงแม้มันจะชื่อ MSI นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ MSI ซะทีเดียวนะครับ มันคือโปรแกรมพื้นฐานของ Riva Tuner นะครับที่ทาง MSI ก็ไป take over มานะครับ นั่นแปลว่าไอ้ Software ตัวนี้ครับมันเป็น Software OC การ์ดจอนะครับสำหรับค่ายไหนก็ได้นะครับ คุณไปโหลดมาคุณใช้การ์ดจอยี่ห้ออื่นๆ มันก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มันก็สามารถเอาไป monitor frame rate อะไรต่างๆ ในตัวเกมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บอกไว้เลยนะฮะว่า MSI Afterburner เนี่ยเป็นโปรแกรมสารพัดประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะดูสถานะต่างๆของตัวเครื่อง หรือว่าปรับตั้งค่ารายละเอียดอะไรต่างๆ ของตัวการ์ดจอนะครับ และทีนี้ฮะมันดังขนาดไหน Software เนี้ยมันดังถึงขั้นที่แบบมีคนเอาไปปลอมเอามาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คนเหล่านี้คือใครครับ คือผู้ไม่หวังดีไงฮะ ผู้ไม่หวังดีเนี่ยคือคนที่แอบสอดไส้ไฟล์ Malware อะไรต่างๆ เข้าไปใน Software ที่คนดาวน์โหลดเยอะๆนะครับ และ MSI Afterburner ก็เป็นหนึ่งใน Software นั้นที่โดนเนี่ยฮะ วิธีการทำงานก็คือยังไงนะครับ คุณลองดูในรูปตรงนี้นะครับ ที่เขาขึ้นมาเป็น Google Ad เนี่ยฮะ คุณดูชื่อลิงก์ดีๆนะครับ มันไม่ใช่ MSI นะครับ มันเป็น MS อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็ Afterburner มันก็ไม่ใช่ Afterburner นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวอักษรใกล้เคียงนะครับ ถ้าคุณไป search ใน Google ว่าคุณอยากจะโหลด MSI Afterburner มาใช้เนี่ยครับ และคุณดันไปแบบเออมึนๆอยู่หรือว่ารีบๆใช้รีบๆโหลด ก็ไปโหลดจากไอ้พวกนี้มานะครับ สิ่งที่คุณได้นะครับ คุณจะไม่ได้ได้แค่ Afterburner อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้ Afterburner ที่เขาให้มาเนี่ย มันมีการสอดไส้อะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ฮะ มันมีข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Cyble นะครับ ซึ่ง Cyble เนี่ยเขาเป็น security consultants ทางด้าน ไอ ที นะครับ เขาระบุมาว่า Afterburner ตอนนี้มี malware ที่น่ากลัวมากๆนะครับ ซึ่งไอ้ malware ที่คุณโหลดมาจากไอ้ Afterburner แบบสอดไส้เนี่ยครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า crypto jacking นะครับ หรือว่าขโมยพลังการประมวลผลของคุณ เพื่อไปขุด cryptocurrency ให้เขาได้นะครับ ทีนี้หลายคนจะมีคำถามว่า อ้าว ขุดคริปโตเคอเรนซีเวลานี้เนี่ยนะเหมืองแตกเราไม่ใช่เหรอ เอาการ์ดจออะไรไปขุดนี่มันมันจะคุ้มเหรอ เอาไปขุดเหรียญอะไรต่างๆนานานี่มันมันได้เหรอคำตอบก็คือไม่คุ้มถ้าคุณใช้เครื่องตัวเองขุด ไม่คุ้มถ้าคุณลงทุนไงฮะ แต่นี่เขาใช้เครื่องคนอื่นขุดนะครับ เขาใช้เครื่องของคุณนั่นแหละครับขุด เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเขาจะทำยังไง มันก็คุ้มนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีต้นทุนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาคงรู้อยู่แล้วนะฮะว่าการที่เขาจะแบบเอามาฝากไว้ในพวกเว็บไซต์พวกนี้กลุ่ม target ที่เขาจะไปหลอกลวงที่จะไปแบบขโมยพลังการขุดคือใคร คือคนที่มีการ์ดจอแรงๆนะครับ คนประเภทไหนที่โหลด MSI Afterburner ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่อง ไอ ที นะครับ และคนมีความรู้เรื่อง ไอ ที เหล่านี้ แน่นอนว่าคอมพิวเตอร์ของเขาไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอหรือว่า ซี พี ยู ก็ต้องทรงพลังในระดับหนึ่งนะครับ และถ้าไม่เอาการ์ดจอขุดเอาอะไรขุดนะครับ เอา ซี พี ยู ขุดนะครับ ขุด เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ขุด Monero นะครับ ไอเหรียญพวกนี้แหละครับ ที่คุณลองดูดีๆนะ บางทีถ้าคุณไปเข้าเว็บอะไรต่างๆนะที่มันมีการฝังไอสคริปต์อะไรต่างๆในการขุดไว้เนี่ยคุณจะเห็น ซี พี ยู โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และกรณีนี้ถ้าคุณโหลดไอโปรแกรมแบบที่มีสอดไส้มาเนี่ย ซี พี ยู คุณอาจจะโหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีสาเหตุก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ และอันนี้ยังเป็นประเด็นที่แบบเออเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าบางทีโดนแบบขโมยพลังการประมวลผลมันไม่ได้เสียอะไรนะครับ เสียแค่ค่าไฟเพิ่มขึ้นหรือว่าเครื่องช้าลงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณซวยจริงๆเนี่ยฮะ คุณอาจจะโดนขโมยข้อมูลส่วนตัว อาจจะโดนดัก password อาจจะโดน keylogging ก็ได้นะครับ ทีนี้ข้อมูลบัตรเครดิต หรือว่าข้อมูลความลับอะไรของคุณทางการเงินเนี่ย มันก็จะตกไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดีเหล่านี้
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ Software เล็กๆ Software หนึ่งเนี่ยมันทำอะไรได้มากมายขนาดไหน ถ้าคุณไม่ระวังตัวนะครับ เหมือนแบบการมีเพศสัมพันธ์อ่ะคือคุณก็ต้องแบบเออใส่ถุงยางใช่ไหมทีนี้ก็ต้องมาลงแอนตี้ไวรัสลง anti-malware เพื่อเป็นการตรวจสอบหน่อยนะครับ คุณไปเอาโปรแกรมมาสแกนในพวก Malware ก็ได้ว่ามีหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าคุณโหลดมาแล้วตอนนี้ยังระแวงกันนะครับ หรือว่าไปหาคู่นอนที่เชื่อถือได้นะครับ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไปโหลดจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ อย่างเช่น เอ็ม เอส ไอ โดยตรงนะครับ ถ้าคุณอยากจะโหลด MSI Afterburner นะครับ คุณก็ควรจะโหลดที่เว็บ เอ็ม เอส ไอ โดยตรงนะครับ อย่าไปหลงเชื่อพวกเว็บที่ชื่อประหลาดประหลาดนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณต้องมานับดูเลยนะว่าตัวอักษรบางอันนี่มันใช่หรือเปล่า บางเว็บไซต์ในลิงก์เนี่ย เอ็ม เอส เจ ดอท คอม นะครับ ถ้า J กับ I มันอาจจะไม่ต่างกันมาก ถ้าพลาดก็อาจจะโดนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกให้เลยนะ ระวังไว้ดีๆนะครับ และไม่ใช่แค่ Software นี้นะครับ Software นี้ผมมาพูดถึงเพราะ channel ผมเนี่ยคงจะมีคนที่โหลด Software นี้เยอะ แต่จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะมากนะครับ มีอีกเป็นร้อยเป็นพัน Software เลยนะครับ ที่ผู้ไม่หวังดีทั้งหลายเนี่ยเขาไปแอบยัดไส้แล้วก็ทำมิดีมิร้ายกับคอมคุณในลักษณะเดียวกันครับ